คืออย่างนี้ครับเวลาเราพูดว่าทำไมเราต้องพูดถึงกองทัพพาณิชย์ เหตุผลก็คือกองทัพพาณิชย์มันใช้ทรัพยากรของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นความถี่ไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นงบประมาณไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมันใช้ ทรัพยากรของรัฐและมันใช้ฟรีด้วย กำลังคนที่ใช้ทำงานในโรงแรมของกองทัพ แล้วไปขายแพ็กเกจเพื่อเอาเข้าสวัสดิการกำลังคนนั้นก็มาจากเงินงบประมาณปกติ แล้วหลายคนพร้อมที่จะปฏิรูปหลายคนพร้อม ที่จะปรับปรุงกองทัพให้สอดคล้องกับค่านิยมประชาธิปไตยและให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ นี่คือสิ่งที่เราเจอมีหลายคนมากในกองทัพที่เข้าใจสิ่งที่พวกเราพยายามทำและพร้อมให้ความร่วมมือเขาก็บอกคำเดียวเอกสารฉบับนี้พอประชุมเสร็จเดินไปกินกาแฟกันนอกห้องเขาก็มาซิบเราพี่เอกสารที่พี่ต้องการเนี่ยอยู่ในกระเป๋าผมน่ะงบการเงินน่ะอยู่ในกระเป๋าผมผมให้ไม่ได้ผมถามทำไมเขาบอกว่าต้องไปขอผบ.ทบ.ก่อน แต่เอกสารมีอยู่ในกระเป๋านะครับนี่ไม่ใช่ต้องการหักหาญนี่ไม่ใช่ความต้องการจองล้างจองผลาญกองทัพ แต่เราต้องการทำให้กองทัพอยู่ภายใต้หลักการประชาธิปไตยเราต้องการทำให้กองทัพ สอดคล้องกับยุคสมัยและมีภารกิจหลักคือสร้างกองกำลังเพื่อป้องกันประเทศไทยเมื่อวันที่จำเป็นต้องใช้ขึ้นมาเริ่มอย่างนี้ว่าเวลาเราพูดถึงกองทัพพาณิชย์นะครับ การปฏิรูปกองทัพพาณิชย์มันไม่ได้อยู่โดดๆแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการปฏิรูปกองทัพซึ่งเริ่มมาตั้งแต่อนาคตใหม่ จนถึงก้าวไกล พรรคประชาชนยังไม่ได้ประกาศนโยบาย ออกมาอย่างเป็นทางการแต่ผมก็เชื่อว่าพรรคประชาชนจะถือสปิริตของอนาคตใหม่ของก้าวไกล ไปนำไปพัฒนาต่อ เวลาเราพูดถึงการปฏิรูปกองทัพ เราพูดถึงอะไร หลักการสำคัญมันมี2ข้อครับ 1. รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพกองทัพโปร่งใสตรวจสอบได้ 2. กองทัพมีประสิทธิภาพมีสมรรถนะการรบที่สูงผมจำเป็นที่จะต้องพูดถึง2ข้อนี้เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพว่าการปฏิรูปกองทัพพาณิชย์นั้นเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่ง ของแพ็กเกจหรือของนโยบายปฏิรูปกองทัพทั้งหมด รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพกองทัพโปร่งใสตรวจสอบได้ ทหารออกจากการเมืองทหารห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง7ปีหลังจากการเกษียณอายุแก้ไขพรบกลาโหมระบบบังคับบัญชาเป็นระบบเสนาธิการร่วมรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้บังคับบัญชา ตั้งผู้ตรวจการกองทัพจากสภาผู้แทนราษฎรประชาชนตรวจสอบกองทัพได้ ยกเลิกศาลทหารในสถานการณ์ปกติ คดีวินัยและคดีอาญาใช้กระบวนการยุติธรรมทั่วไป คืนที่ดิน ธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับภารกิจของรัฐให้กับรัฐ สวัสดิการ พลทหารผ่าน ของงบผ่านกลไกปกติ กองทัพมีประสิทธิภาพมีสมรรถนะการรบสูง ลดขนาดกองทัพลง30%ลดจำนวนนายพลเหลือ400นายมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะป้องกันประเทศให้กับบุคลากรกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเพิ่มสวัสดิการสร้างแรงจูงใจในการสมัครเป็นทหารสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพิ่มความมั่นคงด้านเทคโนโลยีของไทย ยกเลิกกอรมน นำทรัพยากรและงบประมาณบุคลากรมาจัดสรรใหม่ กองทัพทันสมัยลงทุนในเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพิ่มขีดสมรรถนะการรบของกองทัพไทย นี่คือแพ็กเกจการปฏิรูปกองทัพ ทั้งหมด ทุกท่านครับในหลายปีที่ผ่านมาเรามีความพยายามเป็นอย่างมากที่จะผลักดันสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เป็นจริง ตัวที่จับต้องได้จริงๆตอนนี้มีอยู่3ตัว ตัวแรกก็คือร่างพรบยกเลิกกรมนนะครับ สถานะของมันถูกนายกรัฐมนตรีสมัยคุณเศรษฐาปัดตกไปไม่ได้เข้าสภาด้วยการอ้างเหตุผลว่าร่างนี้เป็นร่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินอำนาจจึงอยู่ที่นายกรัฐมนตรีว่าจะให้เข้าไปสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาหรือไม่ปัดตกไปแล้วพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐตัวงบประมาณประเภท1ประเภท2ที่มีปัญหา ร่างพรบของก้าวไกลฉบับนี้ยกเลิกหมด เงินงบประมาณที่ตรวจสอบไม่ได้นะครับตัวนี้ถูกสภาผู้แทนราษฎรโหวตตกไปด้วยคะแนน143ต่อ245 245ไม่เห็นด้วยที่จะรับร่าง ตัวสุดท้ายร่างพรบระเบียบราชการกลาโหมปรับสัดส่วนสภากลาโหมเสียใหม่ให้พลเรือนมีอำนาจและมีสัดส่วนสูงกว่าทหาร ตัวนี้ผ่านมติเห็นชอบไปแล้วด้วยคะแนน252ต่อ262แต่ไม่ได้เห็นชอบไม่ผ่านเห็นชอบให้ครม.ไปพิจารณา60วัน นะครับนี่คือร่างสถานะ ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของ อนาคตใหม่ก้าวไกลแล้วก็ประชาชนที่จะ ทำให้การปฏิรูปกองทัพเป็นจริงให้ได้ ทุกท่านครับ ก่อนที่จะลงรายละเอียดผมทวนอีกครั้งนะครับเวลาเราพูดถึงธุรกิจของกองทัพทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน3ก้อนนี้ก้อนใดก้อนหนึ่งมันอยู่ในรูปแบบของกองทุนสวัสดิการ มันอยู่ในรูปแบบเงินนอกงบประมาณหรือมันอยู่ในรูปแบบของการลงทุนในบริษัท นะครับกองทุนสวัสดิการแบ่งเป็น2ประเภทสวัสดิการภายในอะไรที่เล็กๆอยู่ในเฉพาะค่ายทหารใช้ดูแลกำลังพลและครอบครัวเป็นหลักสวัสดิการเชิงพาณิชย์คือสวัสดิการที่มันมีให้บริการกับบุคคลภายนอกเกินกว่าร้อยละ 50% ร้อยละ 50นะครับเงินนอกงบประมาณประเภทหนึ่งนะครับก็คล้ายๆกับการจัดการสวัสดิการเชิงพาณิชย์นะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับสนามกอล์ฟบางทีก็อยู่ที่นี่ศูนย์ประชุมบางทีก็อยู่ที่นี่นะครับ ประเภท 2 วิทยุโทรทัศน์มักนะครับอยู่ในเงินนอกงบประมาณประเภท 2 แล้วก็เงินลงทุนในบริษัทเอกชนนะครับซึ่งลงทุนในธนาคารบ้างลงทุนในบริษัทต่างๆบ้าง การจัดการการปฏิรูปธุรกิจของกองทัพแบ่งเป็นส่วนๆจัดการไม่เหมือนกันเอาตัวแรกก่อน สวัสดิการภายในนะครับ พูดด้วยความเข้าอกเข้าใจบางทีอยู่ในค่ายทหาร ไม่สามารถเข้าถึงเดินทางออกไปข้างนอกเข้าถึงบริการต่างๆได้จำเป็นต้องมีบริการบางอย่างที่เป็นสวัสดิการภายในให้สำหรับพลทหารในพื้นที่ดังนั้นสวัสดิการภายในที่จำเป็น มีลักษณะเฉพาะของพื้นที่ไม่มีขนาดใหญ่ทั้งในทางรายได้และจำนวนทรัพย์สิน สามารถมีได้ หน่วยงานของรัฐอื่นๆก็มีสวัสดิการภายใน ยกตัวอย่างเช่น การให้เช่าพื้นที่ทำร้านข้าวแกงในค่ายทหารอย่างเงี้ย นี่คือสวัสดิการที่มันมีได้นะครับ อย่างที่บอกถ้ามันเล็กจำกัดในเฉพาะพื้นที่เราคิดว่ามีได้ นะครับและกิจการสวัสดิที่เป็นสวัสดิการภายในต่อให้มันขาดทุน ของงบประมาณอุดหนุนก็ได้เพื่อทำให้ พลทหารแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับได้สวัสดิการที่เพียงพอ สวัสดิการเชิงพาณิชย์ครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมให้เชิงอ่านไว้นิดนึงตั้งแต่การเหตุการณ์กราดยิงโคราชนะครับตั้งแต่ผบ.ทบ.สมัยนั้นคุณอภิรักษ์คงสมพงศ์นะครับก็เริ่มริเริ่ม ให้ปรับเปลี่ยนจากสวัสดิการภายในเป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจต้องบอกก่อนกฎหมายมันบอกอย่างนั้นอยู่แล้วแต่กองทัพไม่เคยทำ <coughs> ขอโทษครับกองทัพไม่เคยทำ เราเพิ่งมาเห็นในช่วงหลังที่ในช่วง 4-5 ปีหลังเนี่ยนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนจากสวัสดิการภายในเป็นสวัสดิการเชิงพาณิชย์ ซึ่งข้อต่างของมันคือสวัสดิการเชิงพาณิชย์นั้น ต้องนำค่าเช่าที่ดิน บวกด้วยหรือ ส่วนแบ่งของรายได้ หรือส่วนแบ่งของกำไรคืนกลับให้รัฐดังนั้นถ้าปรับเป็นสวัสดิการภายในสวัสดิการเชิงพาณิชย์เมื่อไหร่ถ้าปรับเมื่อไหร่อย่างเช่นสนามกอล์ฟสวนสนบดิพัทธ์อย่างเงี้ยนะครับมีการปรับเป็นสวัสดิการภายในจากสวัสดิการภายในเป็นสวัสดิการเชิงพาณิชย์แล้วก็ต้องส่งรายได้คืนกลับคลัง ซึ่งคลังก็เอารายได้ส่วนนี้มาพัฒนาประเทศได้ต่อ ดังนั้นเราเห็นความพยายามถึงแม้จะยังไม่ครบถ้าดูจากที่อาจารย์พงษ์ทองนำเสนอเมื่อตอนแรกก็น่าจะขาดอีกประมาณ90กว่าที่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสวัสดิการเชิงพาณิชย์ทั้งที่ในลักษณะธุรกิจของมันให้บริการกับบุคคลภายนอกมากกว่านะครับ เงินนอกงบประมาณประเภทหนึ่งกับสวัสดิการเชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับน่าจะมีเมนูจัดการคล้ายๆกัน กิจการที่ไม่ควรเป็นของรัฐให้ประมูลขายซะ กิจการที่ยังควรเป็นของรัฐให้ถ่ายโอนให้หน่วยงานที่เหมาะสมเป็นคนบริหาร กิจการที่สมควรอยู่ในการดูแลของกองทัพ ประมูลให้เอกชนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้น มาเป็นผู้บริหารในระยะยาว กิจการที่ไม่จำเป็นและขาดทุนให้ยกเลิกซะ นะครับ พูดแบบนี้ไม่ได้ต้องการลดสวัสดิการของพลทหารชั้นผู้น้อย ทุกท่านครับลองนึกดู ถ้าสวัสดิการของพลทหารเนี่ยขึ้นอยู่กับกำไรของกิจการนะ ปีหนึ่งกำไรมาก มีสวัสดิการไว้ปีหน้าขาดทุนไม่มีสวัสดิการนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเอาสวัสดิการที่ให้กับพลทหารเนี่ยมาจากกิจการเชิงพาณิชย์พวกเนี้ยมันไม่มีความเสมอต้นเสมอปลายมันไม่มีความมั่นคงในแต่ละปีถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาจากการของงบประมาณน่ะ มันก็จะมั่นคงทุกปีไม่ต้องลุ้นว่าปีนี้จะกำไรปีนี้จะขาดทุนหรือเปล่าปีนี้ลูกจะมีทุนการศึกษาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทำให้มันถูกต้องครบกระบวนการในกระบวนการงบประมาณปกติทั่วไปมันก็จะมีความมั่นคงมากกว่าต่อผู้ได้รับสวัสดิการนั้นๆนะครับ ผม